เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าพี่เขาหัวร้อนยังไง นี่นะครับ ตอนที่ผมเล่นกับเขาแล้วเขาหัวร้อน นี่นะครับ กวนตีนรีบไม่ต้องชวนกูเล่นละ นี่นะครับ คือตอนที่เขาหัวร้อน เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนนะครับ คุณผู้ชมให้ผมอ่านให้ฟังไหมครับ นี่นะครับ เขาตอบผมมาว่า กวนตีนรีบ เขาคงจะไม่ได้เขียนจบนะครับ กวนตีนรีบจบไม่ต้องชวนกูเล่นละ นี่ครับที่ผมพิมพ์ไป บอกอย่าเล่นพุ่มแต่ก็เข้าพุ่ม ล้อเล่น 555 ใช่ครับ เขาแค่ล้อเล่นนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ